ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันไหนที่แมวฟ้าเบื่อๆเซ็งๆ ต้องการกำลังใจให้กับตัวเองนะ แมวฟ้าก็จะชอบหยิบแฟ้มสีม่วงนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นแฟ้มที่แมวฟ้าไว้เก็บภาพระบายสีนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆชมกันนะ อืม ก็จะเป็นภาพที่ไม่ได้อยู่ในสมุดระบายสีค่ะ ซึ่งแต่ละภาพมันก็จะมีเรื่องราวเหมือนไดอารี่นะ อย่างภาพนี้ก็ชอบเรื่องราว เรื่องราว <laughs> ลวดลายของผึ้งนะ ซึ่งภาพเนี้ยเป็นภาพที่ได้ฝึกหัดระบายสีทองที่ตัวผึ้งนะ มันเป็นผึ้งหรือแมลงวันทองก็ไม่รู้นะ อ่ะ ก็จะเปิดให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ภาพต่อมาก็จะเป็นภาพที่แมวฟ้าระบายสีส่งเข้าประกวด ที่ชอบที่ชอบผลงานตัวเองก็คือชุดนะคะ รู้สึกว่าเก็บรายละเอียดได้ถูกใจ กระโปรงสีทอง ได้ทอง ได้ดั่งใจนะ ตัดขอบทองนิดนึง ส่วนนี้ก็ชอบตรงที่มันเป็นภาพลายดอกไม้ลาย pattern แล้วใช้สีออกฟ้าๆนะคะ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพ grayscale หรือโทนเทานะ ตอนปริ้นออกมาปริ้นไม่ครบนะ มันขาดขาดหายหายไป แต่ก็ก็ชอบตรงสีอ่ะ ชอบที่สุดคือตรงเสื้อขาว ระบายออกมาให้มันขาวได้ดั่งใจ แล้วก็ผสมปากกาเจลนิดนึงนะ คือแต่ละภาพมันก็จะมีจุดที่เราเรียนรู้ แล้วก็ชอบไม่ชอบนะ ส่วนภาพเนี้ยเป็นภาพที่แมวฟ้าทดลองสีไม้ตรามา ซึ่งมาเป็นสีไม้ที่มีมานานบ้านเรานะ ราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้ดีมาก ระบายเรียบระบายเนียนนะ ก็มาทดลอง ซึ่งในภาพนี้ก็มีสีไม้อย่างอื่นด้วย แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นสีไม้ตรามานะ ส่วนภาพเนี้ยก็ระบายเร็วๆ ไวๆ แต่ชอบเพราะเป็นภาพที่มาฟ้าได้มาจากเล่นเกมบน Facebook แล้วมันเอารูปเราไปทำ เอ ไอ แล้วเราก็แค่ระบายสีลง marker อะ มันทำ เอ ไอ ออกมาได้แบบสวยอะ ก็ชอบ แล้วก็ระบายออกมาสีแดงนะคะ ก็จะระบายเร็วๆ ส่วนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ <laughs> เล่นกับสีไปเรื่อย ผสมไปผสมมาก็จะออกสีน้ำตาล อาจจะชอบตรงที่กระต่ายสีม่วง เพราะเป็นคนชอบสีม่วง ก็ระบายไว้นานแล้วเหมือนกันนะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ไม่เห็นวันที่นะ แต่รู้สึกว่าระบายน้องกระต่ายสีม่วงถูกใจ ชอบตรงสีม่วงนี่แหละ เขาก็จะมีภาพตัวอย่างมาให้นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแนวข้อความให้กำลังใจ ส่วนนี้ความประทับใจของภาพนี้ก็คือเป็นการระบายสีภาพ Bobby Good โดยใช้ marker ครั้งแรกแบบเต็มรูปแบบของแมวฟ้า ซึ่งตอนนั้นยังใช้ marker จีนอยู่นะคะ ก็ชอบชอบผลงานตัวเองนะ ส่วนนี้น่าจะเป็นภาพโทนเทาภาพ grayscale ภาพแรกที่ระบาย คือกังวลมากว่ามันจะยากหรือเปล่าหรืออะไร แต่ก็ไม่ได้ยากมาก ใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดา แล้วก็ชอบตรงที่ใช้สีผมยูนิคอร์น เป็นกระดาษ เอ สี่ ธรรมดา ซึ่งเวลาระบายก็ต้องระวังยับ ระบายเสร็จก็รีบใส่แฟ้มเลย อันนี้ก็เป็นภาพ grayscale ที่แบบระบายอย่างรวดเร็ว แรงเงาอย่างรวดเร็ว แล้วมันก็ดูติดๆก็ชอบนะคะ ไม่ได้บรรจงไม่ได้อะไร แต่ออกมาเราชอบสีที่ตัวเองใช้ อันนี้จะเป็นภาพสำเร็จรูปซื้อแอปส้มนะ จะมาเป็นเซตนะ ใช้สีไม้เดลีนะ สีไม้เดลีก็รู้สึกว่าสีเนียนดีผสมสีได้ดีนะ อันนี้ก็เป็นอีกภาพที่ส่งประกวดแต่ไม่ได้รางวัล <laughs> แต่ก็ชอบนะ ชอบสี สีนางฟ้าสีปีก ส่วนสีแมวก็ เอ่อ ให้มันกลมกลืนไปกับสีนางฟ้าเนาะ นางฟ้าประจำตัวแมวก็ต้องเป็นสีโทนเดียวกัน แล้วก็เล่นกับสีนีออน ซึ่งอันนี้ใช้เป็น Silky Crayon หรือ อ่า สีเทียนเนื้อไหมนะ มันละลายน้ำได้ด้วยนะ มาทำ background ก็เป็นคนชอบสีสดใส อันนี้ก็จะเป็นภาพแนวนี้แนวกะโหลกกะลา <laughs> ครั้งแรกนะ มีการระบายแบบ เออ ระบาย มันเป็นภาพโทนเทาไง จะระบายแบบค่อมไปหมดเลย หรือระบายทีละกลีบ เราก็มีการลองผิดลองถูก ซึ่งผลที่ได้มันก็ต่างกันนะ คือถ้าเราระบายสีแล้วค่อมไปหมดเลย น้ำหนักสีมันจะเท่ากันหมด ทำให้มันดูลอยๆ หลอกๆ ไม่สวย แต่นี่ก็เป็นการลองผิดลองถูกนะ แล้วก็มีการทดลองใช้น้ำยาละลายสีโซเวนด้วยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพที่ระบายออกมาแล้วแบบไม่ชอบพื้นหลังเลยตัดออกนะ ชอบน้องกบค่ะ ส่วนนี้เป็นภาพที่หัดระบายสีผมสีดำที่ชอบที่สุดคือปลาทอง ปลาทองบนท้องฟ้านะ เป็นภาพ freebie ภาพที่เขาแจกฟรีในกลุ่มระบายสีนะ ตัดขอบทองก็ ก็ค่อนข้างชอบผลงานนี้โดยเฉพาะดอกไม้ที่แบบสีฟ้าๆเหลืองม่วงชมพูนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เอาภาพตัวเองอะ ภาพจริงๆอะ มาทำเป็นภาพ grayscale แล้วก็ระบายอย่างเร็วๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพจากสมุดระบายสีมันดาลาของอาร์ติซ่า ซึ่งตอนนั้นเห่อ เห่อสีไม้นีออนพาสเทลของ Brut Funnel แปดสิบสี่ นะ แล้วก็รู้สึกว่าระบายออกมาได้พาสเทล แล้วก็มีความแซ่บของนีออน ก็รู้สึกถูกใจ ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพของศิลปินโกโก้ไวโอนะ จะเป็นภาพที่เขาเน้นเส้นคมๆหนาๆให้เราลง marker ง่ายๆนะ ก็มี มีจุดที่เราระบายแล้วเราไม่ชอบอะ แต่ก็แก้เกม จำไม่ได้แล้วว่าเราไม่ชอบอะไร แต่ก็แก้เกมแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ เป็นสี marker จีนนะคะ ส่วนภาพนี้ก็จะมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มวาดให้นะคะ แล้วก็เอามาระบาย ชอบตรงที่มีเรืองแสงพื้นหลัง แล้วก็ต้องการความเข้มข้น ก็เลยระบายสีพริสมาตรงรูปแมว แล้วก็เล่นสีสะท้อนแสงของพริสมานะ ก็รู้สึกพอใจกับมิติ ความมีมิติ แล้วก็ชุดสีที่เลือกใช้ ซึ่งใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเลย ส่วนนี้ก็เป็นภาพแนวแนว คือปกติไม่ได้ชอบภาพแนวนี้นะ แต่ดูแล้วมันสะดุดตา แล้วก็ระบายสีได้ดั่งใจโดยเฉพาะตัวตึกสีขาว ต้นซากุระ แล้วก็ชุดของเธอ อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกจินตนาการภาพเอาไว้ในใจยังไง ระบายออกมาได้ยังไง แล้วมันก็เป็น feel แบบ เออ ผู้หญิงเดินอ่านหนังสือผ่านสวนสาธารณะในเมือง มันก็บอกไม่ถูกมันโดนใจยังไง แต่มันเป็นภาพที่เตะตา อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพระบายสีแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เล่นตึกสีดำเพื่อแบบเบรกสี เดี๋ยวสีจะเยอะไป แล้วเป็นฤดูใบไม้ผลิ เอาผลิแล้วกันไม่ร่วงนะ ผลิคือใบไม้ก็จะมีหลากสีมีดอกไม้นะ ก็เป็นของศิลปินท่านนี้ค่ะ มิส มิสเซีย มิสไก ออกเสียงผิดก็ขออภัย ส่วนนี้ก็คือชอบมาก คือแบบว่าสะดุดตาด้วยความที่รูปภาพมีสามมิตินะ เป็นภาพแนวน่ากลัวนะ แต่เราก็พยายามระบายออกมาให้มัน soft ใช้สี marker เดลีนะ ก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดี ชมตัวเองนะ ระบายสีก็แบบนี้แหละ เราสามารถชื่นชมตัวเองได้ นี่ก็เป็นภาพแบบวิว ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคนระบายสีภาพวิวนะ แต่ก็ระบายออกมา งานไม่ค่อยละเอียดมาก แต่ว่าก็ประทับใจที่ตัวเองแบบ carry on จนเสร็จนะ แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอก เพราะว่าเป็นงานที่แมวฟ้าช่วยกับทีมระบายสีระบายเพื่อขึ้นโฆษณาภาพให้ศิลปินนะซึ่งมันมีความละเอียดในการลงสีคือภาพก็ละเอียดระดับหนึ่งแล้วเราก็ใส่ใจรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นมอส มอสบนหิน สีสะท้อนแสงน้ำพระอาทิตย์คือแบบทุกอย่าง detail ทุกอย่างก้อนหิน น้องหมีสีม่วง เสื้อสีชมพูคือรู้สึกว่าเป็นงานที่เก็บรายละเอียดได้ดีนะ แล้วก็รู้สึกจะใช้สีไม้ Brutfuner เช่นเคย ส่วนนี้เป็นครั้งแรกกับการใช้กระดาษของ Strathmore Color Pencil หรือกระดาษของ Strathmore ที่สำหรับสีไม้โดยเฉพาะ ซึ่งมันมันฟินมากความรู้สึกตอนระบายอ่ะ คือถึงแม้เราจะไม่ใช่ศิลปิน เราเป็นแค่นักระบายสีทั่วไปแต่ก็ชอบ แล้วก็มีการลองผิดลองถูก อันนี้อันนี้ลองกับสีไม้ตอนนั้นเหอะเหอะสีไม้ Derwent Drawing นะ ก็ระบายแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะ ครั้งแรกทำสีผิวออกมาประมาณนี้ ครั้งที่สองสีผิวแบบอยากจะลองเล่นกับสีม่วง พอลงสีม่วงไปผสมไปผสมมาหน้าจะออกมืดๆนะคะ คือเราอยากลองไงสีผิวมันมันมันใช้สายหลายสีผสมแล้วก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการเรียนทำสีผิวนะ เรียนเรียนกับอ่า tutorial บน YouTube นี่แหละค่ะ ก็ทุกอย่างโอเคแล้ว เสียดายหน้ามืดไปนิดนึงแบบตากแดดนะ คุณยายท่านนี้นะก็ชอบภาพมันดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ภาพนี้ก็เป็นหนึ่งในภาพประทับใจของตัวเอง ไม่ใช่แนวที่ชอบแต่ระบายออกมาเหนือความคาดหมายของตัวเองคือเก็บรายละเอียดได้ดั่งใจพื้นหลังมีทำผิดพลาดแต่ก็แก้เกมด้วยการลงสีเทาแล้วก็วาดภูเขา เป็นภาพที่เราตั้งใจมากนะ เออตั้งใจมากแล้วมันไม่ใช่แนว แนวที่เราชอบระบายเป็นภาพแนวที่ไม่ชอบ แต่เราก็ต้องลองอะไรแปลกใหม่ความแปลกใหม่มันทำให้แบบเลือดเลือดสูบฉีดนะ <laughs> ก็ชอบนี่สีไม้ Brutfuner นะระบายแบบชอบที่สุดตรงระบายทองทองมาได้ทองแบบสมใจมากนี้ระบายออกมาให้เป็นเป็นไม้ๆนะก็ชอบ อันนี้ระบายง่ายๆเร็วๆ คือคันมืออยากเล่นกับสี marker นะ เออ ก็ชอบแล้วก็อันนี้ก็ชอบตรงที่เป็นครั้งแรกที่ลง skin tone สีออกทองๆนะ น้องเป็นน่าจะเป็นนางเงือกนะคะ อยู่ในน้ำภาพแบบอยู่ในน้ำผิวสีทองนะคะ ไม่รู้ดูทองหรือเปล่าแต่แมวฟ้าพยายามระบายให้ทอง อันนี้ก็เป็นภาพส่งเข้าประกวดค่ะ ระบายออกมาถูกใจตัวเองนะคะ ชอบสีที่ใช้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้รางวัล <laughs> อันนี้ก็ชอบ อันนี้ความยากอยู่ที่สร้อยเพราะสร้อยมี detail เยอะ หมวกเก็บ detail ได้เท่านี้มันจะหายไปนะอ่าที่ว่าที่ชอบและประทับใจกับตัวเองก็คือทำดอกไม้สีขาวกับผมสีชมพูนะ คือมันมีภาพในหัว แล้วเราก็ถ่ายทอดภาพในหัวไอ้เจ้าดอกไม้สีขาวออกมาได้แบบนี้นะ ก็ใช้ภาพอ้างอิงนิดหน่อยนะคะ เออ ส่วนนี้ก็ชอบมาก <laughs> ชอบตรงที่มันเป็นสี marker ไม่ใช่อะไรแมวฟ้าไม่ถนัดสี marker แอลกอฮอล์แต่ว่าก็ลองดูกับภาพธรรมดา แล้วก็เคยกินอ่า Burger King ที่มันเป็น charcoal อ่ะอ่าธีมแบ็คพิงก็เลยเอามาใช้ แล้วก็ออกมาถูกใจ มีผิดพลาดนิดนึงตรงสีชีสอยากให้ออกเป็นสีส้ม แต่ผสมออกมาแล้วได้สีนี้ แต่โดยรวมก็พอใจ happy กับภาพนี้นะ คอนเซ็ปต์ Blackpink King Burger King นะคะ วาดดาวนิดนึง แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพที่พิเศษมาก คือเป็นศิลปินที่เขาจะชอบวาดภาพแนวนี้ แล้วเขาจะชอบการผสมสี ซึ่งแมวฟ้าก็ชอบผสมสี แล้วเขาจะใช้สีสันสดใส ซึ่งภาพเนี้ยมันมันสื่อสารตัวตนของแมวฟ้าออกมาได้ชัดเจนมากทั้งเรื่องของสี คือถูกใจมาก แล้วก็มีข้อความดีๆ อันนี้ก็เพิ่งระบายเสร็จวันนี้ happy มาก อ่า ที่ประทับใจตัวเองก็คือระบายสีรองเท้าสีดำแล้วยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี นี่ ชมตัวเองคือแบบสีดำเวลาระบายแล้วถ้าแบบ เออ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ ไม่ ไม่รู้อะ เราก็จะระบายทับไปหมดเลย แล้วมันจะไม่ได้ลวดลายแสงเงา อันนี้ก็รู้สึกว่าเก็บได้พอสมควร แล้วก็ชอบที่ตัวเองใช้สีที่ตัวเองไม่ชอบ ปกติชอบสีอุ่น อันนี้ใช้สีเย็นๆนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกกับกระดาษสีแทนของ Strathmore นะ ซึ่งแบบคุณภาพดีลงสีสนุก ส่วนอันนี้ตกม้าตายตรงแต่งหน้านะ คือถ้าไม่ชี้เพื่อนๆอาจจะไม่สังเกตหรือสังเกตก็ไม่ทราบนะ แต่คือชอบ ชอบที่ตัวเองระบายผ้าไหมออกมาเป็นผ้าไหม ตรงนี้ชอบหมดเลย แล้วก็ข้างหลังเล่นกับความเรืองแสงความ glow อะ แล้วก็ตรงหินนะแบบเป็นตะไคร่สีเขียวๆ คือชอบหมดเลย แต่ว่าลงสีเมคอัพผิดพลาดไปหน่อย <laughs> แต่งหน้าไม่เก่งค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ประทับใจมาก เพราะเป็นภาพที่เพื่อนสมาชิกในกลุ่มต่างชาติแบบมาฟ้า request อยากระบายภาพโทนเทา grayscale ภาพชุดไทยบ้างจังเลย ก็มีท่านหนึ่งใจดีทำภาพ grayscale ให้ ซึ่งก็มีภาพอ้างอิงนะคะ ซึ่งมาฟ้าพยายามระบายเลียนแบบให้เหมือนที่สุด แล้วที่มันรู้สึกว่ายากแต่ทำออกมาได้เหนือความคาดหมายคือสบายสีทอง มันจะมีหลายชั้น มีสบายข้างในสีส้มๆ ระบายออกมาได้ใกล้เคียง ส่วนผ้านุ่ง ผ้านุ่งต้นฉบับมันจะมีความเหลือบทองกว่านี้ แต่ว่าแม่ฟ้าทำได้เท่านี้ ส่วนมาลัยก็เก็บงานได้ดี happy ส่วนนี้ระบายสี เป็นภาพระบายสีของ marker อูฮูฮูที่แถมให้มาระบายเล่นๆนะ อันนี้ก็เป็นภาพแมวฟ้าค่ะ อันนี้เริ่ม เริ่มเล่นกับแสงสะท้อนนะ เขาเรียก rim light ก็เริ่มเล่นก็ชอบที่แบบตัวเองเป็นคนชอบสีม่วง แล้วก็ชื่อแมวฟ้าก็เอาม่วงกับฟ้ามารวมกัน แล้วก็เล่นกับแสงเงานะ เป็นภาพฟรีของกลุ่มนี้นะ <laughs> Vivid Coloring Group ชอบภาพนี้ อ่ะ หมดแล้วนะทุกคน ก็เวลาที่เราดูภาพเราก็จะเห็นวิวัฒนาการของตัวเองนะ ความรู้สึกดีๆ มัน มันเหมือนได้ย้อน ย้อนความทรงจำความรู้สึกดีๆอ่ะ มันก็ทำให้เรามีความสุข ก็มาฟ้าก็ติดตามชมผลงานของเพื่อนๆอยู่ทุกคนนะ มาแชร์กันได้ มาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Happy Coloring นะคะทุกคน